อย่างที่สามก็คือคลิปดังต่อไปนี้ครับ
ไปดูกันค่ะ
เดินตรงไปนะคะ สุดทางฝั่งขวามือนะคะจะเป็นฮอที่สองส่วนฮอที่สามจะประกอบไปด้วยภาคเหนือและภาคใต้ใครอยู่ในสอง
แล้วทำไงอ่ะ
นี้ให้เดินที่ฮหนึ่งได้เลยนะคะ
ก็ดีแล้วก็เดินทางสะดวกใช่ไหมคือมารถไฟฟ้าเลย เออผมผมก็มารถไฟฟ้า
คลิปนี้เป็นคลิปข่าว
ค่ะ
เหตุเกิดเมื่อวานเจ็ดพฤษภา
ใช่ค่ะ ผู้ว่ากทม
ผู้ว่าชัชชาติ
ค่ะ
นั่งรถไฟฟ้าจะเอาเท่นะนั่งรถไฟฟ้าจากบ้านไปที่สยามพารากอน
ค่ะ เป็นจุดเลือกตั้งล่วงหน้าไงอืม
แล้วขึ้นไปที่รอยัลพารากอนฮอลล์ชั้นห้า
ค่ะ
ที่นั่นเป็นจุดเลือกตั้งล่วงหน้า
อืม
เมื่อวานเมื่อวาน
เมื่อวานใช่เป็นจุดเลือกตั้งล่วงหน้านะคะ ที่แห่งนี้ค่ะ ไปตรวจความเรียบร้อยอ่ะ พูดง่ายๆ
ไปตรวจความเรียบร้อยของการจัดการเลือกตั้งล่วงหน้า ทีนี้ผมว่า
ประเด็นสังเกตไหมอืม
ไม่ทันคิด ผมว่าไม่ทันคิดมัน
เมื่อวานวันหยุดไงอืม
มันเป็นคิวหลุด
มันเป็นคิวหลุดหรือเปล่า อืม
ผมว่าเป็นคิวหลุด
อ่ะ คิวหลุดยังไง
ไม่ทันคิดไม่ทันคิด
อ่ะ คิวหลุดยังไง
เมื่อสักครู่ในคลิปเห็นคนเดินตามเห็นคนเดินตามผู้ว่าชัชชาติไหมครับ
ลูกชายคนเดียวค่ะ
ชื่อแสนดี
แสนปิติค่ะ หรือแสนดี
หรือแสนดี
ใช่ค่ะ แสนปิติหรือแสนดีค่ะ
ไปตรวจความเรียบร้อยการจัดการเลือกตั้งล่วงหน้าที่พารากอน หนีบเอาลูกชายสุดที่เลิฟไปด้วยไม่ใช่เรื่องผิด
อืม
ไม่ใช่เรื่องเอ่อไม่ถูกต้อง
ค่ะ
แต่ ผู้ว่าชัชชาติลืมคิดไปแล้วเหรอครับว่าแสนดีสวมหมวกผู้ช่วยหาเสียงพรรคเพื่อไทย
วันนี้ ประกาศเปิดตัวไปเรียบร้อยแล้วก่อนหน้า
เปิดตัวเรียบร้อย
ใช่
ผู้ชายคนนี้คือผู้ช่วยหาเสียงประจำพรรคเพื่อไทย
ใช่ เปิดตัวอย่างเป็นทางการด้วย
อย่างเป็นทางการด้วยลงพื้นที่แล้วด้วย
รับรู้ อืม
อยู่ๆผู้ว่าชัชชาติไปตรวจความเรียบร้อยการเลือกตั้งล่วงหน้า แล้วหนีบเอาผู้ช่วยหาเสียงพรรคเพื่อไทยไปด้วย ระวังเถอะผมเชื่อว่าผู้ว่าผู้ว่าชัชชาติไม่ทันได้คิด
ก็วันหยุดไง ก็วันครอบครัววันหยุดไง
อืมเอา
ลูกชายก็ติดไปด้วยอืม
เอาเอา ในทางการเมืองบางครั้งมันก็
ต้องคิดเยอะนิดนึง
มังกรเกยตื้นนะ
ต้องคิดเยอะนิดนึงใช่ไหม
คิดเยอะนิดหนึ่ง
บางเรื่องอาจจะต้องคิดเยอะนิดนึง
คิดเยอะนิดหนึ่ง
อืม
ใช่ต้องคิดเยอะนิดหนึ่ง
ค่ะ
จบละสามเรื่องไม่ควรทำในช่วงใกล้เลือกตั้ง
ค่ะ แต่ทำไปแล้ว
โค้งสุดท้ายแต่มันก็ได้ทำกันไปแล้ว
อืม
ใครจะต้องเผชิญกับวิบากกรรมอย่างไรก็สุดแต่ใจเอากันให้เต็มที่